อ้าวหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เนื่องในวันเกิดของคุณสารัชอยู่เย็นกัปตันทีมชาติไทย ขอเชิญหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวคำอวยพรนะครับ
ก็ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับก็ขอให้สารัชอยู่เย็นนะครับ มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เนื่องจากช่วงนี้มาเป็นกัปตันทีมทีมชาติไทยชุดซีเกมด้วย ก็ขอให้พาน้องๆเพื่อนๆนำทีมไปสู่ แชมป์นะครับและประสบความสำเร็จ ทุกๆด้านนะครับ
Happy